ถ้าเป็นแบบนี้นะเสียดายผ้าเหลืองมากๆเลย ค่ะ เนาะแม่บุญส่ง คนเคยบวชนะเขาจะไม่มาใช้ปฏิกิริยาแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เราต้องมีสำรวมนะแม่เพราะว่าเราเคยบวชมาไง ถ้าไม่เคยบวชประสีประสาอย่างพวกเรานี้ก็หนูยังมีจิตสำนึกว่าใครถูกใครผิดไง อันนี้ไม่มีความสำนึก ไม่มีความรู้ผิดรู้ถูกแล้วพูดออกมาได้ยังไง ถ้าความรู้สึกของหนูนะ ขนาดหนูไปวัดทุกวันวัดทุกวันเนี่ย บางทีเราก็แบบเราดูนะเราก็คิดอยู่ ไม่ใช่เราก็เงียบไว้ไงถ้าจะไปพูดตรงนั้นมันก็ไม่ดีไง แล้วมีป้าคนหนึ่งนะเขาก็บอกว่า บอกหนูรู้แล้วป้าหนูก็พยายามไง จะไม่พูด ค่ะเราต้องรู้ด้วยไม่ใช่ว่าเห็นใครแล้วมาแฟะมาแกวะหมดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้ววันข้างหน้าคุณจะมีใครไหม เราต้องมีจิตสำนึกด้วยว่า สมควรพูดไหมไม่สมควรพูดไหม ถ้าสามัญชนอย่างพวกเรานะถ้าเราไม่เคยบวชไม่อะไรนี่ก็ ก็ไม่อะไรมากมายไงอันนี้เคยห่มผ้าเหลืองมาเคยสวดบทอะไรต่างๆนานามานี้ไม่สมควรจะมาแบบนี้
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ตกลงกันแล้วก็หนูก็ขอโทษนะที่หนูทำอะไรไปหนูก็ไม่ได้คิดล่วงหน้าไง ค่ะอันคนอื่นเขาจะว่ายังไงก็ช่างนะคะแต่ว่า เจ้าตัวเขาบอกให้อภัยไงก็ขอบคุณน้องนะ ขอบคุณแม่ชมพู่นะก็บอกว่าไม่เป็นไรป้าไม่ต้องซีเรียส แต่ว่าคนอื่นน่ะเขาซีเรียสแทนหนูหนูขอโทษแม่แม่ FC ด้วยด้วยความเป็นห่วงนะแม่แต่คนอื่นเขาจะเอาไปเล่นก็ไม่เป็นไรไงเขาก็จะได้ต่อยอด พวกหนูขึ้นไปไงแม่ เราก็คืออโหสิตรงนั้นไป เกิดชาติหน้าชาติใดก็จะไม่ต้องมาพบ คนกลุ่มนี้เลยนะคะ ก็สาธุ ถ้าทำคอนเทนต์พวกหนูได้เงินได้ทองก็สาธุเด้อหนูก็ได้ขอโทษแม่น้องชมพู่ไปแล้วว่า หนูพูดไป แบบนี้แล้วเด้อหนูก็บอกว่าอย่างนี้นะ น้องก็บอกก็คือจบแค่เราไงคนอื่นเขาจะเอาไปเล่ายังไงก็ช่างเขานะคะแม่ก็ ค่ะเขาบอกว่า ไม่เป็นไรป้าไม่ต้องซีเรียสเขาบอกว่าอย่างนี้นะแต่คนอื่นเขานะเอาหนูไปด่านะตัวเขานะดีขนาดไหนหนูก็อยากถามอยู่ความดีเขานะครึ่งหนูไหมที่เอาหนูไปด่าแต่ละวันๆนี้ คนบ้านเดียวกันนี่นะหนูอยากถาม ใจเขานะ่ะมีความเมตตาเอื้ออารีไหม ที่มาว่าอีสังเขียวอีอะไรเนี่ย คนบ้านเรานี่ เอากดไลค์ให้หนูด้วยเด้อ2ไลค์กับ43นี่ <laughs> หนูก็ไม่เข้าใจนะแม่ว่าเขาเอาสมองส่วนไหนคิด อยู่ๆแล้วมาว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้นะหนูทำอะไรที่จะให้ พวกเขาฟ้องหนูหรือไป อะไรหนูมั่งถ้าไม่มาว่าหนูก่อนหนูไม่เคยจะว่าใครก่อนเลยนะ แล้วความดีของเขานะได้ครึ่งของหนูไหมความเอื้อเฟื้อความเมตตาเขามีให้กับพี่น้องหรือชาวบ้านไหม หนูอยากถามคนของเรานี่แหละ จริงใจไหม หรือว่าอยากได้แต่กระแส นะแต่ส่วนหนูนี่กระแสไม่กระแสหนูก็อยู่ของหนูแบบนี้หนูก็อยู่ได้นะแม่เราทำงานบ้านนอกของเราเราทำไร่ทำนาไงเราไม่ใช่ว่าจะมาหาด่ากินกับโซเชียลนะคะแม่ไม่ใช่ อันนี้โซเชียลหนูก็เล่นกับแม่แม่คุยกับแม่แม่ FC ของหนูนะ หนูก็กราบขอบพระคุณนะคะที่แม่แม่ FC ไม่ทิ้งหนูนะคะ แต่คนบ้านเรานี่ เอาหนูไปว่าเอาหนูไปด่านะก็ไม่เป็นไรนะคะแม่วันพระไม่มีหนเดียวหรอก ค่ะหนูไม่ทำร้ายใครหรอกแต่คนอื่นอาจจะทำร้ายเจ้าก็มีเด้อหนูจะบอกให้ ส่วนตัวหนูเองนี่หนูไม่คิดจะทำร้ายใครนะแต่เขา รอเวลาจะกัดหนูได้ตลอดเวลาเลยนะ คนในหมู่บ้านเรานี่ ไม่เป็นไร หนูไม่อ้อยเนาะถือว่าจะเอาโหสิตลอดไปนะ แต่คุณน่ะจะเจออะไรวันข้างหน้าเราไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะโอ้ย กราบสวัสดีแม่ๆทุกคนเด้อค่ะก็รอดูโอกาสวันข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะวันพระไม่มีหนเดียวหรอก ถึงหนูจะไม่ทำร้ายนะคะคนอื่นเหนือกว่าหนูเยอะแยะค่ะคอยเสียบคอยแทงอยู่แต่หนูเนี่ยจะไม่เสียบไม่แทงค่ะนะอันนี้แค่หนูยังไม่ได้เข้าไปดูนะว่าเขาว่าอะไรหนูมั่ง ถึงหนูจะเป็นสางเขียวนะแต่ใจหนูนะยิ่งกว่าพระอีก แต่คุณนะเหมือนดูดีแต่ใจคุณนะยังกะ อะไรอีกนะคะเสือยังไม่ร้ายเท่าอะไรนะ ก็คอยดูไปแม่ไม่เป็นไรหรอก เนาะ ค่ะ หนูก็ พยายามหนูไม่ได้เข้าไปดูใครนะ เพียงแต่ได้ยินแม่ผ่านหูไปผ่านหูมานะ ก็ไม่เป็นไร จะพยายามไม่ใส่ใจไงแล้วเราก็จะไม่ซีเรียสไม่คิดมาก ปล่อยไปเหมือนลมมันพัดผ่านนี่แหละแม่ ยามฝนมาลมก็จะมันจะมาแรงไงถ้าฝนหยุดลมมันก็จะหยุด เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะ ไม่น้ำหรือไฟนี่แหละจะถล่ม ถ้าน้ำไม่มาก็ไฟมานะถล่มเลยแหละคอยดูแล้วก็คอยดูต่อไปเรื่อยๆค่ะแม่ ค่ะถ้าไม่ <laughs> หนูก็เป็นตัวละครให้เขาจริงเลยนะชุดนี้น่ะ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เขาอะไรไม่รู้เรื่องเลยโทรมาหนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าซ่าน <laughs> ถูกต้องป้าถอน คนไม่รู้ จะมาหาใส่ร้ายเขาอีก ค่ะ <laughs> ปล่อยให้มันเพิ่มลำพันไปเถอะแม่มันไม่มีอะไรจะทำมาหากินแล้วไงถ้ามันไม่ไลฟ์สดพูดอย่างนี้มันก็ไม่มีเงินใช้ไงเบียร์ไม่พอกิน <laughs> ค่ะเงินไม่พอกินเบียร์หรือเปล่าเนาะพี่เสือซ่าเนาะ ค่ะแม่ครูย ลักกี้ ยายถอน หาแม่คุยลักกี้ยายถอนขามีอะไร ฮะ สวัสดีค่ะแม่ลักกี้สวัสดีค่ะพี่คนลึกลับสวัสดีค่ะแม่สามรอยสวัสดีค่ะแม่สิแคร์สวัสดีค่ะแม่แคทสวัสดีค่ะแม่ปิ่นสวัสดีค่ะแม่อนุรัตน์ สวัสดีแม่พัทิราสวัสดีค่ะแม่วันใจแม่เพนใจหรือแม่วันใจ ค่ะแม่สาวรักษ์ป่าภูผาแม่ณัฐพรพี่กิกกี้พี่ชมพู่แม่นกน้อย ค่ะ <laughs> แม่ฐานีใช่ค่ะป้า คอยดูไปเรื่อยๆแม่ความจริงมันจะปรากฏ เขาเรียกว่าอะไรนะ พิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> คอยดูไปเรื่อยๆนะแม่ความจริงมันต้องเปิดเผยสิความลับไม่มีในโลกหรอก อันนี้นะเราต้อง เราเนาะแม่นงครานเนาะเราต้องดูไปเรื่อยๆดูไปนานๆไงว่าใครจะเป็นยังไงนะคะแต่หนูก็ไม่ใช่ว่าตัวหนูดีนะอันนี้เขามาแค่หนูก่อนนะแต่ไหนแต่ไรแล้วหนูไม่เคยพูดถึงเขาเลยนะ ถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันเราจะไม่หนูจะไม่ไปว่าใครนะหนูว่าหนูก็ดูอยู่ปล่อยเขาคนบ้านเดียวกันนะ สักวันหนึ่งนะเราจะต้องได้พึ่งพาอาศัยกันแต่เขาคงไม่คิดว่าจะได้ พึ่งพาอาศัยหนูมั้งเพราะว่าเขามีเงินไงแต่หนูนี่ไม่เป็นไรหนูคนบ้านเดียวกันนะมีอะไรก็เรียกหากันนะ แต่หนูไม่คิดว่าเขาจะร้ายป่านนี้นะ แต่เขาทำลายได้ทุก คำพูดของเขานะเขาใส่ร้ายได้ทุกคนหรือเปล่า คอยดูนะขนาดหนูไม่กระดุกกระดิกยังมาหาเรื่องหนูจนได้หนูไปทำอะไรใส่เขาหนูยังไม่รู้เรื่องว่าหนูทำอะไรให้เขาถึงได้มาว่าใส่หนูนะ เพราะกระแสโซเชียล อยากได้เงินเหรอ เงินใครๆก็อยากได้ปากน่ะ เนี่ยปากเนี่ย โอ้บอกไม่ถูก ไม่อยากเล่าเลย เหล่านี้ถ้าหาว่าให้เราไปทำแบบนั้นนะไม่ เราอยู่ของเราโมะๆไม่ดีกว่ามั้ง หนูยังไม่ได้เข้าไปดูนะ <laughs> แล้วแต่ใครจะว่ายังไงก็ช่างเนาะ มีเงินแต่จิตใจทรามมันคือ โอ้ยขอบคุณนะคะ ที่เข้าใจหนู ถึงหนูจะขี้เหร่นะแม่หนูวัดใจเลยว่าใครครึ่งหนึ่งหนูมั่งไหม ห่วยไฟไหม้หม้อบอกหนูมาคิดนะคิดอยู่บทหนึ่ง ค่ะ คนนี้นะหนูเสียดายที่ห่ม เราห่มผ้าเหลืองใช่ไหม เราเคยบวชเราห่มผ้าเหลือง เป็นผ้าของพระพุทธเจ้า แล้วกลับมาพูดแบบนี้เนี่ย ไม่คิดเสียดายผ้าเหลืองที่เคยห่มมาหรือไง สวัสดีค่ะแม่ แม่หวานใจ ใครสร้างเรื่องอีกใช่คนที่หนูคิดไหม ไปดูมาแล้วป้าไม่ผิด ป้าถอนปกป้องน้องเพราะ ค่ะหนูบอกเลยนะว่าสำหรับผู้ชายคนนี้นะ เสียดาย ชายผ้าเหลืองที่เคยห่มมานะ ถ้าเป็นแบบนี้นะเสียดายผ้าเหลืองมากๆเลย ค่ะ เนาะแม่บุญส่ง คนเคยบวชนะเขาจะไม่มาใช้ปฏิกิริยาแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เราต้องมีสำรวมนะแม่เพราะว่าเราเคยบวชมาไง ถ้าไม่เคยบวชประสีประสาอย่างพวกเรานี้ก็หนูยังมีจิตสำนึกว่าใครถูกใครผิดไง อันนี้ไม่มีความสำนึก ไม่มีความรู้ผิดรู้ถูกแล้วพูดออกมาได้ยังไง ถ้าความรู้สึกของหนูนะ ขนาดหนูไปวัดทุกวันวัดทุกวันเนี่ย บางทีเราก็แบบเราดูนะเราก็คิดอยู่ มันไม่ใช่เราก็เงียบไว้ไงถ้าจะไปพูดตรงนั้นมันก็ไม่ดีไง แล้วมีป้าคนหนึ่งนะเขาก็บอกว่า บอกหนูรู้แล้วป้าหนูก็พยายามมา จะไม่พูด ค่ะเราต้องรู้ด้วยไม่ใช่ว่าเห็นใครแล้วมาแควะมาแกวะหมดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้ววันข้างหน้าคุณจะมีใครไหม เราต้องมีจิตสำนึกด้วยว่า สมควรพูดไหมไม่สมควรพูดไหม ถ้าสามัญชนอย่างพวกเรานะถ้าเราไม่เคยบวชไม่อะไรนี่ก็ ก็ไม่อะไรมากมายไงอันนี้เคยห่มผ้าเหลืองมาเคยสวดบทอะไรต่างๆนานามานี้ไม่สมควรจะ มาแบบนี้ ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ใครนะเข้าใครไม่เข้าใครไม่รู้นะแต่หนูไม่เคยพานใครนะคะแม่ ค่ะแล้วแต่คุณ อันนี้ก็บาปบุญคุณโทษก็อยู่ที่ปากเราเองนะว่าเราจะออกมาร้ายหรือมาดีนะ ค่ะ